สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel เย้
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watchwhy Review
ถูกต้องแล้วทุกคน WatchWhy Review นิยายสัปดาห์นี้เนี่ยค่ะ ขอเป็นแบบว่าขอแนะนำหนึ่งจักรวาลที่เราสามคนเนี่ยได้ไปอ่านมา แล้วก็เว้ยแบบว่าน่ารักดีเป็นแบบว่าจักรวาลแก๊งพี่น้อง
พี่น้องกันสาม
พี่น้องกันสามคนนะคะ ก็อยากจะมาบอกต่อแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยเป็นเรืออะไรคะทุกคน
nomin
ตบมือค่ะทุกคนตบมือตรงนี้
เออรัวไป
ใช่เป็นจักรวาลสามพี่น้อง Triple S
นะคะ
Triple S
ใช่
Triple S เนี่ยมาจากอะไรพี่เตย
Triple S เนี่ยก็มาจากชื่อของทั้ง 3 คนนะคะ พี่คนโตชื่อว่า
คุณซี
ซีพี่คนกลางชื่อว่า
คุณ
คุณแซน
ซันค่ะ
ขอโทษค่ะคุณซัน
ชื่อคุณซันคนที่สอง
และน้องคนสุดท้องนะคะ ชื่อว่าน้องแซน
ใช่แล้ว
ทุกคนจะเป็น character ของเจโน่หมดเล
ใช่เป็นเจโน่หมดเลย
ยถูกต้อง และสิ่งที่เก๋กว่านั้นนะคือว่าชื่อเรื่องเนี่ยทุกคนเขาก็จะเป็นเหมือนแบบ
ส่วนผสม
ส่วนผสม
ในเครื่องดื่ม
ในเครื่องดื่มใช่
อะไรอย่างงี้ เออ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ และฝาก Membership ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราเพียงแค่สมัครกดปุ่มจอยจอยหรือว่ารายละเอียดตาม description ทางล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
ฝากด้วยค่ะ
เย้
โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับการรีวิวนิยายเป็นจักรวาล Triple S ของคุณไรมี่จังนะทุกคนถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย
ไม่แน่ใจว่าชื่อคุณไลท์อ่านแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่นะครับผมอ่ะทีนี้เรื่องแรกเนี่ยในจักรวาลเนี้ยมันมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน ทุกคนสามารถไปอ่านตามที่เราเล่าได้เลย
ตามลำดับ
ตามลำดับที่เราเล่าได้เลยก็คือเรื่องแรกเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าไซรัปจ้าทีนี้ทุกคนพอเปิดเรื่องมาด้วยชื่อไซรัปเนี่ย
เชื่อม
ทุกคนลองเดาสิว่าน้ำเชื่อมน้ำใจต่างๆ เนี่ย น่าจะต้องเป็นเกี่ยวข้องกับอะไรหวานแน่นอนทุกคนครับ เพราะเรื่องเนี้ยเจโน่ของเราเนี่ย รับบทเป็นน้องแซน น้องแซนเนี่ยเป็นน้องเล็กของครอบครัวอ่ะและน้องแซนเนี่ยเขาเปิดร้านเบเกอรี่ซึ่งเป็นแบบเบเกอรี่แบบว่าอร่อยอ่ะแต่ถึงแม้ฉันจะไม่เคยชิมแต่ฉันก็เดาว่ามันอร่อย ถูกต้องทีนี้เนี่ยเขาก็เปิดร้านไปเรื่อยๆเขาก็เมามอยกับพี่น้องเขาตามประสาทีนี้เหมือนกับว่าเขาอ่ะออกไปไหนก็ไม่รู้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งทีเนี้ยอยู่ๆอ่ะเหมือนพนักงานในร้านเขาอ่ะก็ไลน์มา ไลน์มาหาบอกว่าพี่แซนคะอยู่ๆอ่ะมีคนมาหลับในร้านเรา
อืม
แล้วตอนเนี้ยก็คือเหมือนร้านอ่ะจะปิดแล้ว
อืม
แล้วหนูก็ไม่กล้าปลุกเขา
บุกเขา
อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออปลุกเลยบอกว่าร้านเราจะปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าหรือว่าถ้าเกิดว่างั้นเดี๋ยวพี่ไปปลุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อาไปสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่หลับในร้านเนี่ยนั่นก็คือ
อืมอืม
น้องน้อง
ใครรู้ไหมคะ
ใครคะ
น้องพา
น้อง
อุ้
ย
ชาย
ย
คุณพายก็คือแจมินของเรานั่นเองทุก
เจมินเ
เออ
คนแต่บอกก่อนว่าพายเนี่ยนะในเรื่องเนี่ยเป็นเหมือนกับในแบบสุดฮอต
ออ
อืม
ชื่อดัง
ก็คือเขามีชื่อเสียงใช่
อืม
คือเป็นตัวท็อปของวงการก็คือเป็นที่จับ
ไหม โห
เออเป็นที่รู้จัก
จ้องจับตาเป็นที่รู้จักก็คือในแบบสุดฮอตพายคนนี้ก็คือทุกคนก็คืออยากจะร่วมงานด้วยแล้วก็ทุกคนอยากจะชิงตัว
อ่ะ
อืมอืม
มาขึ้นปกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแซนก็คืออ้าว
อืม
มานอนในห้องมานอนในร้านเราแล้วบอกขอโทษนะครับร้านจะปิดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
พายก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
ก็บอกว่าอุ๊ยขอโทษทีครับพอดีแบบว่า อะไรแบบว่าคือพอเวลาได้กลิ่นอะไรที่มันแบบกลิ่นเบเกอรี่อะไรเงี้ยแล้วมันจะเคลิ้มแล้วมันจะหลับ
อืมอืมเคลิ้ม อ๋อ
แล้วเขา
เออ
ผ่อนคลายเออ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 
ก็หลับไปเลยเขารู้สึกผ่อนคลายกับการที่ได้กลิ่นแบบ
เบเกอ
ขนมอบ
ในร้านใช่
รี่
อะไรอย่างเงี้ยเขาผ่อนคลาย
ไหม
อืม
แล้วเขาก็หลับไปเลย
อืม
ทีนี้ก็บอกว่าอ๋อเหรอครับโอ๊ยงั้นก็ต้องโอ๊ยก็แต่ก็ดีใจนะครับที่คุณชอบกลิ่นขนมของผมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีแบบตอนนี้จะปิดแล้วก็เดี๋ยวรบกวนคุณกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเหมือนกับว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สองคนเนี้ยได้มาเจอกัน
อืม เออ
อ่า
ทีนี้ทุกคน วันรุ่งขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของแล้วเหมือนก่อนที่เขาจะกลับไปอะเขาเหมือนกับแบบเหมือนได้มี contact ในการติดต่อคือเหมือนอยากจะขอโทษอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็
อือหือ อือหืออือ
อ่า
เลยขอ contact ไว้ใช่ไหมทีนี้พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยพายก็ไปทำงานและพายก็คือแบบเป็นตัวแซ่บตัวท็อปถูกไหมแล้วเหมือนกับว่าในเวลาในวงการอ่ะทุกคนก็จะรู้ว่าพายอ่ะเขาจะมีความแซ่บของเขาอยู่คือ
หือ
อืม
ช่างภาพก็จ้องจะกินอะไร
อ๋
อ
อย่างเงี้ยื
ม
ช่างภาพก็
อเป็นมีก็มีคือมีชื่อเสียงเรื่องลือ
มีชื่อเสียงเลื่องลือว่าช่างภาพก็จ้องจะกินแล้วเหมือนกับว่า
อืม
มีคนคอยอยากดูแลคอยอยาก take care อะไร
อืมอืมอืม
อืม
อย่างเงี้ยทีนี้คุณผู้จัดการเขาคือคุณเรนก็คือค่ะของน้องอินจุน
อืม
เออน้องเรน
คุณเรนก็บอกว่าพายมึงอย่าสร้างเรื่องนะกูแบบ
อืม
อืมอยู่เงียบๆไว้
ว่า ตามแก้ให้ไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่เดี๋ยวหนูจะดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าช่างภาพที่มาร่วมงานมันเนี่ยเขาก็จ้องจะ
อืม
อืมเอาอีกละ
เคลมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าตัวของพายก็พยายามที่จะเล่นตัวตางๆคอยแบบ
อืม่
อืม
แล้วก็รู้ทันว่าทุกคนที่เข้ามาหาเขาอะ
อืมอืม อยากได้อะไร
อยากได้อะไรอยากที่จะมาครอบ
อืม
อืมอืม
ครองเขาแต่เขาก็บอกว่าไม่จ้ะเขาก็เลยทำไมคะทักไปหาน้องแซน
อุ้ย
อืม
น้องแซ่
คุณแซนก็เลยบอกว่า พอดีผมทำขนมใหม่อะครับผมอยากจะมาชิมไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าคุณ
อืม
มุกมุก
อยากจะมาชิมอ่ะเดี๋ยวก็เชิญมาชิมนะอะไรเงี้ย
อืม
ไปน้องพายไปไหมคะ
ไปอยู่แล้ว
ไปสิ
ไปค่ะไปชิมขนมสูตรใหม่ที่คุณแซนกำลังจะทำให้นะคะแล้วก็เลยแบบเป็นเริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนแบบ
อืม อืม
อืม
ว่ารู้สึกดีต่อกันคือตอนแรกอะเขาก็จะเป็น feel เหมือนเพื่อนๆนั่นแหละแต่ว่า
อืม
บางทีเพื่อนมันก็รู้สึกจะสนิทสนมกันมากกว่า
อืม
เออ
ปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับบรรดาแก๊งๆพี่ชายของเขาอะก็แบบว่าอุ๊ย น้องเราเดี๋ยวนี้ทำไมถึงแบบเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องแล้วว่าทำไมเดี๋ยวนี้น้องเรามันรู้สึก
เริ่มเห็นการเปลี่ยน
in love นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าเราเหมือนกับว่าก็อยากรู้ว่าตอนนี้น้องมีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องสุดท้องอาจจะมามีแฟนก่อนพี่ชายไม่ได้ เออ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง คือตัวของแซนกับพายเขาก็คุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ไปมาหาสู่กันตามปกติ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งตัวของแซนเนี่ยคุยกับเพื่อนของเขาชื่อเจมส์เจมส์ก็คือขาของจีซองเจมส์อาจจะเป็นเหมือนกับคนที่คอยทำงานอยู่ในวงการอะไรเงี้ยแบบเหมือนเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ผู้จัดการแบบคนคอยไม่ใช่เป็น feel เหมือนแบบว่าคนคอยดูแลเหมือนคนประสานงานในการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยในเวลาในการถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเขาก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าแซนเนี่ยวันเนี้ยกูโคตรดีใจเลยอ่ะกูได้ร่วมงานกับน้องในแบบคนหนึ่งที่แบบว่าตัวท็อปมากใครวะน้องพายเอาเหรอหาน้องพายเหรอเอางี้เดี๋ยวกูเอาขนมไปให้มึงที่กองถ่ายแล้วกันเพราะอะไรคะ
มันยังไงอยากไปเจอเขาละสิ
ก็อยากไปเจอเขาและทุกคนและน้องพายคือทำไมคะก็ตกใจว่าเห็นแซนมาได้ยังไง เออซึ่งตอนนั้นนะทั้งสองคนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะปิงปังกันแล้วปิงปังกันแล้วจนถึงขั้นแบบว่าทุกคนถึงขั้นแบบว่าอย่างผู้จัดการคุณเรนอะไรเงี้ยก็แซวว่าแหมต้องมาเฝ้าถึงกองเลยนะจากเจ้าของร้านเบเกอรี่อ่ะจะทำไมต้องมาเฝ้าถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
เขิน
และแล้วความสัมพันธ์เขาก็เดินหน้าไปจนถึงเหตุการณ์หนึ่งฉันอ่านแล้วฉันกรี๊ดฉันอ่านแล้วฉันกรี๊ดเขาก็คือเวลาที่น้องพายเลิกงานเขาก็จะเหมือนไปหาคุณแซนที่ร้านอะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าวันนั้นเนี่ยคุณแซนอบขนมอยู่ในหลังร้าน
กลิ่นมาละ
กลิ่นมาก็เข้าไปหาแล้วก็บอกว่าเออแบบอยากชิมจังเลยก็มีการป้องกันป้อนกันแต่ป้อนไปอีท่าไหนก็ไม่รู้ทุกคนทำไมต้องน้ำผึ้งราดกันด้วย
งงมาก
งงเลย
งงมากอันนี้ก็ต้องแบบว่ายังไงทุกคน
ทุกคนอะไรยังไง
ต้องติดตามแล้วไหม
แต่มันก็ไม่ได้รักเอยแต่หอมขนาดนั้นเพราะว่ามันก็มีเรื่องของการที่แบบว่าอย่างที่รู้กันว่าน้องพายอ่ะมันมีความแซ่บเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเก่าๆอ่ะเขาก็อยากจะกลับมาแบบ return แบบมาสานสัมพันธ์ต่อแต่ด้วยตอนเนี้ยใจของน้องพายอ่ะเขาไปอยู่กับพี่แซนไปแล้วและจะเป็นยังไงต่อคือความรักที่มันมีคนอื่นเข้ามาเนี่ยแบบว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกดีแต่กันแต่ว่าการที่มีอีกคนนึงเข้ามากั้นกลางความสัมพันธ์เข้ามาแหย่ในความสัมพันธ์เพราะว่าอย่าลืมว่าเบื้องแบบว่าก่อนที่น้องพายจะมาหาพี่แซนน้องพายคือเป็นตัวท็อปตัวแซ่บมาก่อนในวงการก็คือชื่อว่าเขากินมาแล้วทั้งวงการอะไรอย่างเงี้ยและการที่คนนั้นน่ะเข้ามากั้นกลางความสัมพันธ์แซนจะต่อสู้ได้ไหมและพายจะยอมพ่ายต่อแซนหรือเปล่าและน้องคนสุดท้องของตระกูลจะได้มีแฟนก่อนพี่หรือเปล่าเพราะว่าชอบมากที่เวลาที่เขาคุยกับพี่ชายเขาอะทุกคน
เป็นการปรึกษาหารือ
เป็นการปรึกษาหารือกันก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจน้องแซนกับน้องพายด้วยนะคะในเรื่องไซรัปจ้า นี่คือเรื่องแรกทุกคนนี่คือเรื่องแรกเปิดจักรวาลด้วยไซรัปถูกต้อง
เปิดจักรวาลด้วยน้องชายตัวคนเล็ก
งั้นเราไปต่อที่เรื่องที่สองในจักรวาลนี้นะคะ
ได้เลยทุกคนมาต่อกันที่เราเองนะคะ เรื่องที่สองค่ะทุกคนชื่อเรื่องว่า caffeine จ้า เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของคุณซัน คุณซันคือเจ้าคนที่สองนะก็คือคาเจโน่นั่นแหละทุกคนคือเขาเนี่ยคนเล็กมีกิจการเป็นเบเกอรี่
เบเกอรี่
อันนี้เปิดเป็นแบบคาเฟ่ทุกคนซึ่งเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟที่เจ้าของค่อนข้างจะมีความติสต์มาก
ติสต์จริง
ขายแต่กาแฟเท่านั้นไม่มีน้ำอื่นๆเลย
ถ้าเกิดอยากกินชาอยากกินอะไรอื่นก็
ไปที่อื่น
เพราะว่าก็บอกแล้ว
เพราะว่าขายแค่กาแฟ
ขายแค่กาแฟ
แต่เขาก็คือมีความพิเศษสำหรับน้องชายคนเล็กเขาคนเดียวคือน้องชอบกินนมเย็น
นมเย็น
ชอบกินนมเย็นมาก จะมีคนเดียวที่สามารถให้เขาทำอย่างอื่นได้ก็คือน้องชายเขา
ใช่
แซนที่แบบเวลาบอกว่าอยากกินนมเย็นแล้วจะมาหาก็คือทำให้ทันที
ทำให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นมาสั่งก็คือไม่มี
ไม่ได้ไม่ขายทั้งนั้นมีแต่กาแฟเข้าใจไหมว่าที่นี่คือร้านกาแฟนะทุกคนจนมันมีไอ้เจ้าเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาทำเปรี้ยวซ่าอยู่ในร้าน
เปรี้ยวซ่า
ใช่ทุกคนคนนั้นเป็นคาแจมินที่ชื่อว่าน้ำชาทุกคน
อุ้ยน้องน้ำชา
เดินเข้าร้านมาปุ๊บมานั่งเฝ้าอยู่ทุกวันเลย ขอสั่งชานมไข่มุกแก้วหนึ่ง
อุ๊ย
ขอสั่งชานมแก้วหนึ่งพี่ไม่มีไข่มุกไม่เป็นไรเอาชานมแก้วหนึ่งเอาแค่ชานมก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีไง
จริงเหรอ
มีแต่กาแฟ
ใช่คุณซันก็บอกว่าไม่มีไม่ขายมีแต่กาแฟเข้าใจไหมร้านนี้มีแต่กาแฟทำไมอะพี่ทำให้ผมกินแก้วนึงไม่ได้หรอผมอยากกินชานมจริงๆอะไรเงี้ยคือพี่ก็คือแบบงงว่าแบบอีนี่ไอเด็กนี่มันอะไรนักหนามาวันวันหนึ่งมาก็คือมานั่งมามั่งมองหน้ามา
แล้วก็สั่งแต่ชานมไข่มุก
คือแบบพอทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าไอ้เจ้าน้องเนี่ยก็คือเหมือนกับมีเขาเรียกว่าอะไรมี back เขาบอกอย่างงี้เขามี back นะทุกคน back ของเขาเนี่ยก็คือพี่ตะหลิวพี่ตะหลิวเนี่ยคือคาจองอู
พี่ตะหลิว
เป็นพนักงานอยู่ในร้านทุกคนใช่
หรอพี่ตะหลิว
ซึ่งตะหลิวเนี่ยก็รู้ว่าแบบไอ้เจ้าน้ำชาเนี่ยชอบพี่ซันมากอะไรเงี้ย โดยที่ไอ้เจ้าน้องน้ำชาคือเป็นเด็กบ้านรวยคนหนึ่ง ก็คือใช้วิธีการโอนเงินให้พี่ตะหลิว เพราะว่าแลกกันกับไลน์แล้วก็ต้องชมว่าหนูสวยที่สุดทุกคน
ก็คือมีหาทีม
ใช่หาทีม
ต้องมีทีม
ต้องมี back ผลักดันนะทุกคนก็คือเขาเนี่ยก็ได้ไลน์ของพี่ซันมา พอได้ไลน์มาปุ๊บก็คือทักไปทุกคนด้วยความที่น้ำชาเนี่ยเป็นเด็กแบบว่าฮาฮาทุกคนเป็นเด็กแบบประสาทแดกอะทุกคนฮามากก็คือทักไปแบบสวัสดีนี่เราชื่อน้ำชานะพี่คือพี่ซันใช่ไหมเราอะสั่งชานมหน่อยได้ปะ
เออ
ไอ้เฮียเอามาอีกแล้วแม่งใครเอาไลน์กูไปให้วะอะไรเงี้ยทุกคนแบบทักมาได้ยังไงก็ถามน้องไปถามน้องมาน้องก็คือยิงมุกใส่ไม่ไหวอย่างเช่น เวลาน้องแบบพยายามแบบรัวรัวรัวมาใช่ไหมพี่มันก็จะตอบไปแค่จุดๆๆเพราะว่าเป็นคนที่แบบนิ่งๆ ไม่ชอบตอบไลน์แบบเพื่อนทักเพื่อนสนิททักมาทีก็คือ3วันตอบทีอะไรเงี้ยทุกคน ทักจุดๆๆไป น้องก็แบบจุดทำไมอ่ะนี่มันคือจุดเริ่มต้นความรักของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแซวเขาไม่ไหวทุกคนก็คือเนี่ยก็แบบจนแบบพี่ก็แบบไม่ตอบทุกคนจนมีอยู่วันหนึ่ง แบบไม่ตอบไปหลายวันมากน้องก็แบบทำไมพี่ไม่ตอบเราเลยอะเนี่ยตอบเราหน่อยได้เปล่าแล้วน้องก็พยายามเล่าชีวิตของตัวเองไว้ว่าแบบเนี่ยเรามีพี่ชายอยู่คนนึงนะแต่ว่าพี่ชายของเราก็คือเป็นหมาพันธุ์ล็อกไว้เหรอเข้าไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนล็อกไว้เหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบตลกมากก็คือแบบยิงมุกใส่พี่ก็แบบ
เหรอไว้เหรอ น้องต้องพยายามสด
มึงอันนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ก็แบบเหมือนน้องเนี่ยก็จะมีพยายามแบบตื้อๆอย่างเช่นแบบว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นนะเราจะเข้าไปหาที่ร้านนะ
จริง อืม
ๆอือหือ
พี่ก็บอกว่าไม่ต้องมาเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจริงๆเอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอเรานี่มันเป็นยังไงเนี่ยดื้อด้านจริงๆเลยอะไรเงี้ยน้องก็แบบดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะอะไรอย่างงี้สรุปพี่เขาบล็อกจ้ะ
วู้
โอ้ย
อ้าว
โดนบล็อกเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดนบล็อก
โดนบล็อก
อืม
โดนบล็อกไปเลยทุกคนทีนี้ไอ้น้องก็แบบไปปรึกษาเพื่อนว่าแบบมึงเนี่ยโดนบล็อกแล้วทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยแต่แบบเพื่อนก็แบบแต่มึงก็ยังไปเฝ้าร้านเขาทุกวันไม่ใช่หรอใช่มึงยังไงกูก็ต้องแบบไปยังไงกูต้องได้เห็นหน้าเขาคนนี้คือกูจะต้องได้เขามาเป็นแฟนให้ได้อะไรเงี้ยทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็คือทักไปบอกแม่ตะหลิวว่าแม่หนูโดนบล็อกแล้วทำยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็แบบว่าเออพี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดีอะแต่ว่าสิ่งที่พี่รู้อย่างหนึ่งอะคือไอ้เจ้าพี่ซันเนี่ยเขาชอบกินบานอฟฟี่
อืม
อืม
มากแบบต้องได้ขนมแบบบานอฟฟี่อะไรเงี้ยเอออาจจะแบบช่วยได้ก็ได้น้องก็แบบโอ๊ยขอบคุณมากครับอะไรเงี้ยก็เลยไปสั่งบานอฟฟี่มาทุกคน ซึ่งสั่งจากร้านน้องชายนี่แหละแบบ
อืมน้องแซนเหรอ
มันรู้คือใช่สั่งจากร้านน้องแซน่สั่งไปทั้งหมด100ชิ้น
ใช
โห
ให้เอาไปส่งที่ร้าน
ร้าน
พี่เขา
ร้านกาแฟ
ใช่ไปส่งที่ร้านพี่ซันแล้วแบบพอพี่ซันไปถึงร้านก็คืองงมากว่าแบบบานอฟฟี่ใครวะมาอยู่ตรงนี้100ชิ้นนะทุกคนก็เลยทักไปถามไอ้เจ้าแซนว่าเฮ้ยนี่ใครสั่งอ่ะนี่มันของใครมันมาได้ยังไงทำไมมีเยอะ
น้องรวยมาก
อืม
จังอะไรเงี้ยไอ้เจ้าซันก็เจ้าแซนนะก็เลยบอกว่าเนี่ย
แจน
งงเหมือนกันมีคนคนนึงมาสั่งทุกคนชื่อว่าน้ำชารู้จักไหมอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ย
พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อรู้จักดีเลยไอ้นี่อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เลยทักน้องไปปลดบล็อกทักไปก็คือโดนดุแบบ
อุ้ย
สั่งมาทำไมตั้ง100 ชิ้น
สั่งมาทำไมตั้ง100ชิ้นมาเอาคืนไปเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรพี่เราตั้งใจให้จริงๆพี่บอกให้มาเอากลับไปให้หมดอะไรเงี้ยก็โดนดุน้องก็เลยแบบว่า เออถ้าพี่ไม่กินน่ะหรือว่าไม่ชอบอ่ะพี่ก็แค่ทิ้งไปไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราไม่เอาอะไรเงี้ย พี่บอกว่าให้มาเอากลับไปให้หมดอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบเฮ้ยโดนดุจริงว่ะก็เลยต้องไปเอาทุกคนแล้วก็คือโดนดุก็หงอยใช่ปะก็
โดน
อืม
เลยเดินเอาออกไปแจกตามลานจอดรถแล้วแบบก็เหมือนเพื่อนสนิทของ คุณซันเนี่ยก็คือเจ้าต้าต้าก็คือคาแฮชานก็คือเหมือนกับทักไปบอกซันว่าเนี่ยซันซันกูได้บานอฟฟี่มามึงเอาเปล่ามีเด็กมายืนแจกหน้าร้านมึงเนี่ยตรงลานจอดรถหน้าหงอยมากเลยน่าสงสารมากมาแจกฟรีด้วยอะไรเงี้ยพี่ซันก็แบบว่าเอ๊ะหรือว่ากูจะแบบดุน้องเขามากเกินไปหรือเปล่าวะ
เออ
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยแล้วคือทุกคนในร้านเนี่ยก็จะมีผู้หญิงอยู่คนนึงที่เขาชอบพี่ซันมานานเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยชื่อว่าเพลงคุณเพลงเนี่ยก็คือเขาจะไปนั่งอยู่ทุกวันไอ้เจ้าน้องเราเนี่ยก็มองเห็นเหมือนกันว่าแบบคนนี้นี่มันยังไงวะมานั่งทุกวันเลยแล้วพี่ก็ยิ้มให้อยู่ได้อะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
ก็คือเหมือนกับน้องก็ทักไปประมาณว่าแบบเออเขาเป็นใครทำไมพี่ยิ้มให้เขาทุกวันเลยอะทำไมพี่ไม่เคยยิ้มให้เราบ้างเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน้องก็เหมือนแบบอารมณ์น้อยใจอะไรเงี้ย
น้อยใจ
เออพี่ก็แบบเหมือนกับได้ดุน้องไปแล้วก็พูดว่าแบบน่ารำคาญว่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
น้องก็เลยแบบเออเรารู้แหละว่าเราน่ารำคาญแต่ต่อไปเราจะไม่มาให้พี่เห็นอีกแล้วก็ได้
อื
อุ้
อะไรเงี้ย ออกแนวตัดพ้อทุกคน แต่ลับหลังแล้วนั้นก็คือทักไปบอกเพื่อนว่ามึงคือเหมือนกูแสดงละครอยู่อะไรเงี้ยทุกคนเหมือนอยากให้พี่เขาอะ
อุ๊ย แสบว่ะ
สนใจ
มาง้อมาสนใจแล้วหายไปอะไรยังไง
โอ้ย ก็คือต้องทำตัวหายไป
ใช่พี่เขาก็เลยแบบเอ้ยให้กูดูน้องอีกแล้วเหรอวะเอ้ยดูแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนทักไปคุยกับน้องแล้วก็แบบเหมือนกับขอโทษนะนู่นนี่นั่นน้องก็แบบไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้โกรธจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดพี่อยากจะมาง้อเราจริงๆอะก็ให้มาหาเราสิก็ปา
เออ
location ไปเลยจ้า
เอ้ย
ปา location ไปเสร็จปุ๊บพี่ก็แบบเฮ้ยหายไป
เอาอะไรวะ
แล้วน้องก็แบบเอ้ยเราเล่นไม่ต้องอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ยเอ้ยพี่โกรธเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วพี่ก็ตอบมาว่าพี่ขับรถอยู่พี่จะตอบได้ไงลงมาสิพี่ถึงแล้ว
อุ้ย
ก็คือมาหาจริงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทุกคนก็คือพาไปกินข้าวต้มรอบดึก
อุ๊ย
วันนั้นก็คือได้กินข้าวต้มรอบดึกไปหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
แล้วต่อมาก็ทำให้เขาเริ่มแบบได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้เห็นว่าแง่มุมที่ไอ้เจ้าน้ำชามันเป็นเด็กัแสบแต่มันก็เป็นคนที่ธรรมชาติแบบจริงใจแสดง่ออกแบบจริงๆตรงๆอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นตัวตนของตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนแล้วมันก็จะมีอยู่วันนึงที่ไอ้เจ้าพี่ซันของเราเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบเห็นมุมน่ารักใช่ปะเขาก็เลยส่งของสิ่งสิ่งหนึ่งอะไปให้น้องแล้วก็ให้น้องอะเปิดดูว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรทุกคนอยากให้ทุกคนอะ
ใช่ ความน่าร ก ใช อืม ไปลุ้น
ไปร่วมลุ้นกันว่าสิ่งที่พี่ซันส่งให้คืออะไรแล้วเขาสองคนจะลงเอยกันได้ยังไง
นี่ อื ม น้องจะได้กินไหม
แล้วน้องจะได้กินไหมชานม
ชานม
ใช่ใช่
นั้นนะพี่เขาจะทำให้เมื่อไหร่
เอ
ถูกต้อง
ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามนะคะในเรื่อง
อ
caffeine ค่ะ
เย
ไปร่วมลุ้นนะทุกคนอ่านแล้วตลกมากเพราะไอ้เจ้าน้ำชาคือแสบไม่ไหว
้ น่ารักมากถูกต้องนะแล้วก็มันจะแล้วก็เราก็ได้เจอตัวละคร
ใช่ได้เจอพี่น้องเพราะว่าเขาก็จะมีการแบบปรึกษากันตลอด
อืมจากเรื่องเก่าๆเนาะ
ใช
เวลาแบบพี่ๆก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
่ ในกลุ่มไลน์ในกลุ่มไลน์กลุ่ม
เฮียก็คือโดนน้องด่าตลอดเวลาทุกคน
จริง
เออเจ้าเฮียนะ
ตลกมาก
ใช
เจ้าเฮีย
คะ
่
ซีนั่นเองไปต่อเลย
โอเค ต่อไปเรื่องที่สามของจักรวาลนี้นะคะ
แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของเฮียคนโตถูกแล้วนะคะชื่อว่าเฮียซีนั่นเองนะคะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าวอดก้า
เออ เออ
อุ้
เอ้
ย
ย
อ่ะทุกคน
เมาไม่ไหว
น้องเปิดเบเกอรี่
เออ
คนกลางเปิด
เปิดร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟคนโตชื่อว่าวัดก้า
ก็ต้องเปิดร้าน
ร้าน
เร
เหล้าสิ
เอ
า
คะเฮียซีเนี่ยเขาก็เนาะเป็นเจ้าของร้านเหล้าเขาก็แบบค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนแซ่บๆคน
อ อืม
อ่า
นึงแล้วก็หล่อเนาะมีชื่อเสียง
อืม
ในวงสังคมของเขาเสร็จทีนี้เนี่ยเขาก็มาที่ร้านปกตินั่นแหละแล้วเขาก็แบบเหมือนเป็นที่หมายปองของสาวๆในร้านเนาะทุกค่ำคืนแต่คืนนั้นเนี่ยเขาอะดันไปหมายปองผู้หญิงคนนึงแบบหูยเห็นแบบ
อืม อืม อืม
กำลังแบบ เต้นอยู่บน dance floor อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะเหมือนไปเล็งผู้หญิงคนเดียวกับเขา
เอ้ย
อุ้ย
ที่แบบว่ามองเอาไว้แล้วเล็งคน
ใช่
ศึกชิง
เดียวกัน
ศึกชิงนาง
นางจะเป็นศึกชิงนาง
เออ
จริงแล้วทีเนี้ยเขาก็พูดกับเพื่อนเขาว่าแบบมึงไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูจะสั่งสอนให้มันรู้เอ
อ่
อืม
อ
า
แล้วคนคนนั้นเนี่ยก็คือชื่อว่าเจ้าวาย
วายโอ้โหเหมาะ
อุ้ย
เจ้าวายนี่ก็คือเจ้าแจมินนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ย
กับร้านนะ เออ
เขาอะก็ได้ท้ากันนิดนึงก็สรุปมาตกลงกันที่การท้าดวลแบบดื่ม
เอ
ว่าแบบเหมือนใครจะเมาก่อนกัน
ต้องดวลกันหน่อย เออ
สุดท้ายแล้วอ่ะเจ้าวายของเราเนี่ยก็แบบบล็อกไป
พับหลับป๊อกไปก่อนเหรอ่
ใช จนจะถึงแบบต้องหอบขึ้นไปข้างบนอะไรประมาณนี้คือตื่นเช้ามาเสร็จทีนี้ใช่ไหมคุณซีเขาก็ทักไปเหมือนแบบทักไปอย่างนิดนึงอะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้เจ้าวายเข้าใจผิดว่าแบบเมื่อคืนมันเกิด
อืม
เอ
อะไรขึ้น
อ๋อ
อ
กูได้เสียอธิปไตยของกูไปให้ ผู้ชายคนนี้หรอแล้วคือแบบ
เออ
คือเจ้าวายคือแบบ
ภาพตัด
หัวร้อนมากแล้วก็ภาพตัดซึ่งเขาเรื่องเนี้ยคุณซีเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังใช่ปะเพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงทำอย่างเงี้ยไม่ถูกนะเขามึงมันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมึงทำอะไรลงไป
อืม อืม
ซีเขาก็บอกว่ามึงมันไม่ใช่กูไม่ได้ทำคนเมากูไม่ทำอยู่แล้วแต่
เออ
อืม
แค่กูแกล้งเขาเฉยๆแบบกูแบบหมั่นเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบมึงอยากจะมาแบบ
เออเออ เออเออเออ
เดี๋ยวกูจะลงเมะให้ดูอะไร
เอ
เออ
ประมาณนี้
อห้าวนักหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ห้าวนักหรอเขาก็กลับบ้านไปนู่นนี่นั่นเสร็จทีนี้เขาอะตัวเจ้าเฮีย เขาเหมือนทำมีดบาดตัวเอง
อืม
อุ๊ย
เสร็จทีนี้มันก็เป็นแผลค่อนข้างลึกใช่ไหมก็ต้องไปโรงพยาบาลเจ้าน้องๆเขาก็บอกว่าเฮียแผลมันลึกนะเฮียไปทำไมถึงเหม่อจนมีดบาดตัวเอง
เออ เออเออเออ
เออ
ได้อะไรอย่างนี้
มันเกิดอะไรขึ้น อืม
บอกว่าเฮียมันไปโรงพยาบาลเถอะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปโรงพยาบาลใช่ปะ
อืม
คุณหมอคนนั้นก็จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นหมอวายไง
ว้าย
ว้ายสรุปคุณวายก็คือเป็นหมอ
ใช่เขาเป็นหมอเจอกันทีนี้เจ้าวายก็คือปี๊ดแตกก็คือไปเล่าให้เพื่อนฟังก็คือเป็น
ไปเจอกัน อืม
character น้องมาก็แบบมึงกูเจอแบบมันที่โรงพยาบาลอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จทีนี้เขาก็ต้องทำการรักษาปกติ
อืม
เสร็จพอกลับไปเหมือนตัวคุณซีเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาอีกเพราะว่าต้องมาล้างแผลเนี่ยก็เกิด
อืม
เออ
แบบเหมือนเขารู้จักกันตอแยกันก็เลยได้คุยกัน
ได้คุยกัน
อืม
ว่าแบบคืนนั้นจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรนะ
อืมอืม
เขาก็คือแกล้งเฉยๆเสร็จทีนี้เหมือนความสัมพันธ์มันก็แบบเหมือนได้คุยกันมากขึ้นก็ได้รู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมจนแบบด้วยตัวของซีเองอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเจ้าชู้นิดนึงเนาะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบ
อืม แพรวๆนะอืม
สตอกอะไรเยอะ
ความพี่คนโต
ใช่ตัวคุณวายเขาก็แบบ
อืม
ถ้าเกิดยูอยากจะ จริงจังจริงๆอ่ะคือ
นี่ก็ต้องหยุด
อยู่ก็ต้องหยุดใช่ซึ่งประเด็นตรงเนี้ยมันเลยทำให้ตัวซีเองอ่ะต้องไปจัดการกับ
ต้องเคลียร์นะ ต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง
ใช่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ที่ตัวเองอยากจะจริงจังครั้งเนี้ยมัน work เพราะว่าเขา
อืม
ให้โอกาสครั้งเดียวนะ
อืม
คือถ้าตัดสินใจแล้วถ้ามีเรื่องอะไรมา
อืม
เขาก็พร้อมจะไป
เขาพร้อมจะไปแน่นอน ซึ่งมันก็เลยก็ต้องเกิดการ
ที่เรามันก็ต้องพิ่สูจน์
ใช ถูกต้องทุกคนคือนอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์นะมันมีความสัมพันธ์กับของครอบครัวเนาะ
ครอบครัว
เออน่าร
เขาก็จะปรึกษา
คื
ัก
กันตลอดเลยอ่ะ
อความน่ารักอย่างที่บอกไปว่าความน่ารักของพี่น้องเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าซีซันแซนอ่ะแบบว่าน่ารักมากคือเขามักจะปรึกษากันและเขาจะเข้าใจ
อืม
ความเป็นพี่
เขาเป็นพี่น้องเออเขาก็จะให้กำลังใจเฮียเขาตลอดเลยอ่ะ
ดีมาก ชอบฉากเวลาที่แบบเป็นแบบกรุ๊ปไลน์ของครอบครัว
น้องครัว น่ารัก
เวลาตีกันแหย่กันทุกคนเขาจะมีการแบบแซวๆกันเวลาใครเริ่มดูแบบเฮ้ยมึง
ใช่
ดูแปลกๆไป
in love เหรอ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออมึงยังไงมึงยิ้ม
อ
แต่ว่า
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เวลาที่ใครคนนึงรู้สึกแบบรู้สึก
่
down อ่ะพี่น้องจะเข้ามาก่อน
เขาจะรู้
จริง
เขาจะรู้
ทันทีเลยน
ทุกคนเขาน่า
ทันที
ะ
รักกันมาก
เขาจะเข้าไปชาร์จเพื่อแบบให้กำลังใจ
ใช่ใช่
ใช
พี่น้องของเขาตลอดเลยทุกคน
่ เออต้องไปเอาใจช่วยนะว่าแบบการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเฮียซีครั้งนี้จะรอดไหมเขาแบบเขาตั้งใจมากนะทุกคนแต่ต้องไปดูนะว่ามีอุปสรรคอะไรจะเข้ามาที่ทำให้แบบเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะแบบมีปัญหาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเฮียก็ตั้งใจในการที่จะแบบเฮ้ยฉันจะไม่เข้ากะกะกลางคืนแล้วนะเออฉันจะเข้างานเวลาโนเวลานี้เพื่อที่จะได้ตรงกับเวรของ
น่ารักน่ารัก อืม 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 อ่
คุณหมอ
หมอ
า
ก็ต้อง
ใช่ทุกคนไปลุ้นกันนะ
เริ่มลุ้นนะว่าจะลงเอยกันยังไง
ใช
ใช่จะบอกว่าแบ่บแซ่บมากอ่ะ
เนาะ
จริงทุกคนคือทั้ง3เรื่องอ่ะจะมี character ที่แตกต่างกันที่อย่างเงี้ยอย่างแบบเรื่องแรกเนี่ยสลับก็คือแบบน่ารักใสๆคือยายน้องแซนอ่ะเขาก็
ใช่ใช่ น้องแซนอ่ะ
หนังจูนเหรอ
จะแบบว่า คือก็เป็นด้วยเขาเป็นน้องคนเล็กเขายังไม่แบบประสีประสาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพายคือเป็นคนในแบบแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นน้องเล็ก เออ จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงจริง
ร้านน้ำผึ้งที่พี่เต้ยว่าคือร้านอะไร
ร้านน้ำผึ้งที่ไม่เต้ยว่าคือร้านอะไร
ทุกคน
เออ
เขิน
พีคแบบมึงรัดน้ำผึ้งคือแบบน้องนมยาดมอ่ะ
ทุกคนต้องไปลุ้นกันนะว่าเรื่องจะเป็นยังไงเนาะก็คืออยากให้ทุกคนไปติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณไลท์ด้วยเน
ใช่เป็น
ใช
อะ
จักรวาลที่มี 3
่น่ารัก
ใช่สาม
เรื่อง
เนาะส
เรื่องก็คืออ่านเรียงั้ตามที่
น่ารักมาก
น
เราบอกเลยนะทุกคน
ใช่ไซรัปคาเฟอีนแล้วก็วอดก้าจ้า
caffeine แล้วก็วอดก้าใช่แล้ว
จักรวาล Triple S ของคุณมิ
ๆเย
เย
จัง้
้
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นจักรวาลสั้นๆ3 เรื่อง
ใช่สามเรื่องสามเรื่องสามราวสามรสนะทุกคน
ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับหรือว่าถ้าใครมีจักรวาลไหนเรือ
ใช่
เออ
ไหนด้อม
แนะนำ
ไหน
ไหน
ได้น
มาแนะนำ
ก็ปามา
ะ
มาขายกันได้
ได้นะครับ
ยินดีรับหมดเลยแต่ขอจบแล้วก็จะ
เลยนะคะ
ใช
ดีมากๆเลย
่ ทุกคนหรือว่าไปฝากไว้ที่แฮชแท็กฝากนิยายให้วอดวาย
เดี๋ยวให้วัด ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องจ้
ในทวิตเตอร์เนอะ
ถูกต้องค
า
จ้า
รับเดี๋ยวเราจะปาลิงก์ไว้ให้รายละเอียดไว้ให้ใน description ด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคงั้นวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย